สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ Safety in the Future นะคะ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ เรามองแนวโน้มน่าจะ ปรับฐานลงต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยร่วงลงไปกว่า สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ ท่ามกลางความกังวลนะคะ ต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจไทยนะคะ หลังจากที่การประชุมกนง.นะคะ ล่าสุดเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามีการปรับประมาณการในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยนะคะ ลงไปที่ระดับลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากประมาณการครั้งก่อนติดลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ นับตั้งแต่ เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเลยทีเดียวนะคะ ยังมองในเรื่องของการส่งออกนะคะ ที่จะ ติดลบนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในส่วนของผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ตรงนี้ก็ทำให้มุมมองต่อ เศรษฐกิจโลกเองจาก ไอ เอ็ม เอฟ ก็ค่อนข้างสอดรับกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจในบ้านเราเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือมีการปรับลดการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกปีนี้ลงไปสู่ระดับลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากลบ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าก็ หนักยิ่งกว่าในช่วงของ Great Depression นะคะ ตรงนี้เลยมองว่าตลาดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลับมา ค่อนข้างวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ในส่วนของความกังวลว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ่งจะซ้ำเติมภาพเศรษฐกิจที่หดตัวตรงนี้นะคะ ด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อในฝั่งสหรัฐนะคะ ในหลายๆรัฐเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากนะคะ แล้วก็ในฝั่งเอเชียเองเนี่ยบางประเทศก็เห็นตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นมานะคะ ตรงนี้เลยมองว่า ในเรื่องของ Second Wave เนี่ยจะเป็นแรงกดดันภาพรวมการลงทุนนะคะ ของตลาดหุ้นในภูมิภาค แล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ได้ต่อทำให้มองว่า ตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ เองนะคะ วันนี้มีโอกาสปรับตัวลงต่อไปทดสอบแนวรับ แปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ แปดหกศูนย์ จุดนะคะ ขณะที่ก็ยังเห็นแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ออกมาต่อเนื่อง แนะนำให้ Trading Choice ห้าสิบ ยู ยี่สิบ ในกรอบ แปดหกศูนย์ ถึง แปดแปดศูนย์ จุดนะคะ ส่วน Gold Online Future เองเนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ราคาขึ้นไปทำไฮสูงสุดในรอบ แปด ปีที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ สำหรับตัวราคาทองคำสปอต เอ่อมีแรงขายทำกำไรเพื่อถือเงินสดอีกครั้งนะคะท่ามกลางความกังวลในเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อในฝั่งสหรัฐที่พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะขณะที่ เอส พี ดี อาร์ นะคะเข้าซื้อสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดหก ตันนะคะ เอ่อเรามองว่ายังเห็นแนวโน้มการไหลเข้ามาของฟันฟลอนะคะยังตลาดทองคำต่อเนื่องนะคะขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐคืนนี้นะคะโดยรวมคาดการณ์ว่าจะฟื้นตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะตัวเลข Initial Jobless Claim นะคะแล้วก็ในส่วนของ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดการณ์ว่าจะหดตัวไม่ต่างจากประมาณการครั้งก่อนนะคะก็คือลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยมองว่า จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะมีแรงแห่กำไรออกมาบ้างแต่ว่าแนวโน้มหลักยังเป็นทางขึ้นอยู่นะคะมองแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะสำหรับราคาทองคำสปอตเช้านี้เนี่ยที่ลงมาแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะ ส่วนแนวต้านถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ จี โอ ยู ยี่สิบ เป็นพรีเมียมเหนือสปอตประมาณ ห้า เหรียญนะคะ ขณะที่กลยุทธ์การลงทุนเรามองว่ายังสามารถ trading long ได้นะคะ จี โอ ยี่สิบ ยู ยี่สิบ ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะคะเราจังหวะย่อตัวลงมาเข้า trading long นะคะในกรอบดังกล่าวส่วนเทรนเทรดนะคะยังรอเปิด long นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะคะเพราะ เป้าหมายทำกำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ stop loss ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ลงไปนะคะส่วน Block Trade Momentum Scan นะคะหุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish ได้แก่ Delta ซี เอส จี แล้วก็ แอล เอช ค่ะ ส่วน Bearish ได้แก่ Mega Super Esso นะคะไทยคมแล้วก็ บี กิมค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ